You know I know how to make 'em stop and stare as I zone out. The club can't even handle me right now. Watching you, watching me, I go all out. The club can't even handle me right now. The club can't even handle me right now.
<laughs> Can't nothing handle me right now. I see you, D-Getter. Let's get 'em. Hey, I own the night and I don't need no help. Gotta be the feeling that Scarface fail. Starting going wild, can't handle this player. Life for the club, arrogant like yeah. Top like money, so the girls just mail. One too many, y'all know me like twelve. Look like cash and they all just there. Bottles, models, spending no share. Fall out, cause that's the business. All out is so ridiculous. Zone out, so much attention. Scream out, I'm in the building. They're watching, I know this. I'm rocking, I'm rolling, I'm holding. I know it, you know it.
You know I know how to make 'em stop and stare as I zone out. The club can't even handle me right now. Watching you, watching me, I go all out. The club can't even handle me right now. The club can't even handle me right now.
Hey, still feeling myself, I'm like out of control. Can't stop now, more shots, let's go. Ten more rounds till I get a K O. Pop around, she tryna make me pull. Came to party till I can't no more. Celebrate, cause that's all I know. Tip the groupies taking off their clothes. Grand finale like Super Bowl. Go hard, I run the show. That's right, while I've got money to blow. More lights, more ice when I walk in the door. No hype, do it big all over the globe. Yeah, I said it, go tell it, confetti. Who ready? I'm ready, you ready? Let's get it.
You know I know how to make 'em stop and stare as I zone out. The club can't even handle me right now. Watching you, watching me, I go all out. The club can't even handle me right now.
Put your hands up, put your hands up, put your hands up.
The club can't even handle me right now.
Put your hands up, put your hands up, put your hands up. You got me watching now, got my attention now. Got everybody in the club wanting to know now. I am a ladies man, come be my lady and we can both song. I bring your body and let me switch up your
แผ่นดินกว้างใหญ่ที่คุ้มกายเฮาอยู่นี้ คือราชธานี หนึ่งเดียวในสยามท่านท้าวคำพง พาลงเขตคาม บนถิ่นบัวงามบนแผ่นดินดำคำคู
พระราชทานแก่ ชาวไทย ราชการทุกภาคส่วน
ณ
ของจังหวัดอุบลโครงการ
ลำโขงชีมูล
อุบลสวยงามด้วยประชาร่วมใจ เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเจริญพระชนมายุ หกสิบ พรรษา ในวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ด้วยกิจกรรมปั่นปลูกป่า เมืองสวยงาม คนอุบล รักอุบล ร่วมเทิดไท้จักรีวงศ์ ซึ่งเป็นกิจกรรมหนึ่งของโครงการในวันนี้ กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ สนอง พระบรม พระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ด้วยการอนุรักษ์พันธุ์พืชของประเทศ ในชื่อโครงการ อนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ก่อนอื่นผมก็ รู้สึกยินดีนะครับที่ได้รับเกียรติ มาร่วมงานในวันนี้นะครับ เห็นท่านทั้งหลายก็ มารวมตัวกันนะวันนี้นี่ ผม ก็ชื่นใจนะดีใจ โดยเฉพาะสถานแห่งนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดอุบลราชธานี แล้วเรามาทำ กิจกรรมพิธีการที่สำคัญนะครับ โดยเฉพาะโครงการอุบลสวยงามเพื่อประชาร่วมใจในวันนี้นะครับ รู้สึกดีใจนะฮะ สำหรับโครงการนี้ ท่านทั้งหลายคงจะทราบว่า เราทำ ถวาย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ โดยเฉพาะพระบรม ทุกพระองค์ในราชวงศ์จักรีนะครับ ซึ่ง มีส่วนสำคัญ กับจังหวัดอุบลราชธานีมานานมาก นะครับ แล้วผมขอเปิดงานโครงการอุบลสวยงาม ด้วยประชาร่วมใจกันนะครับ ขอเปิดงานในวันนี้นะครับขอขอบคุณมากครับ
ลำดับต่อไปนะคะจะเป็น ธานีรวมไปถึงที่ส่วนราชการทุกภาคส่วนในวันนี้ค่ะ และภาพสวยๆในวันนี้นะคะ เราจะนำลงที่เว็บไซต์ของอบจ.อุบลราชธานีค่ะ
แผ่นดินกว้างใหญ่ที่คุ้มกายเฮาอยู่นี้
ขอเชิญ
อุราธานี หนึ่งเดียวในสยามท่านเท้าคำพง พาลงเขตคาม บนถิ่นบัวงามบนแผ่นดินดำคำคูณลำโค้งชีมูลคอยคำจุนทั่วแดน เสียงพินเสียงแคนคำใจบ่ให้เสื่อมสูญคือฮีตสิบสองฮีตของแห่งบุญ คนลูกแม่มูลมีต้นทุนชื่อคุณความดี อุบลราชธานีศรีวนาลัย อยู่กับใจอยู่กับเราทุกคนทุกที่ อุบลราชธานีศรีวนาลัย อยู่ด้วยใจอยู่ด้วยแห่งฮักแพงน้องพี่ ลูกอุบลเลือดอุบลคนเมืองปราดเมืองราชธานี เกียรติศักดิ์ศรีจะรักษาไว้ด้วยหัวใจ แผ่นดินกว้างใหญ่ห่อหัวใจกล้าแกร่ง มีพ่ออิ่มแปงเบิ่งแงงทุกก้าวไป บุญเข้าพรรษา ต้นเทียนงามลาย เดินหาดวัดใต้เที่ยวหาดผู้เดือยามแลงเบิ่งห้อยสร้างแปงเบิ่งผาแต้มแต้มใจ สื่อความหมายว่าแผ่นดินเคยหุงแห้งบอกลูกอุบล ทุกคนเบิ่งแยง ช่วยกันสร้างแปลงแผ่นดินบุญด้วยทุนความดี อุบลราชธานีศรีวนาลัย อยู่กับใจอยู่กับเราทุกคนทุกที่ อุบลราชธานีศรีวนาลัย อยู่ด้วยใจอยู่ด้วยแห่งฮักแพงน้องพี่ ลูกอุบลเลือดอุบล คนเมืองปราดเมืองราชธานี เกียรติศักดิ์ศรีจะรักษาไว้ด้วยหัวใจ แผ่นดินกว้างใหญ่ห่อหัวใจกล้าแกร่ง มีพ่ออินแปงเบิ่งแงงทุกก้าวไป บุญเข้าพรรษา ต้นเทียนงามลายเดินหาดวัดใต้เที่ยวหาดผู้เดือยามแล เบิ่งหอยสร้างแปงเบิ่งฟ้าแต้มแทนใจ สื่อความหมายว่าแผ่นดินไทยหงแหงบอกลูกอุบล ทุกคนเบิ่งแยง ช่วยกันสร้างแปลงแผ่นดินบุญด้วยคุณความดี เราลูกอุบล สิซอยเบิ่งแยง ช่วยกันสร้างแปลงแผ่นดินบุญด้วยคุณความดี แผ่นดินกว้างใหญ่ที่คุ้มกายเฮาอยู่นี้ คือราชธานี หนึ่งเดียวในสยามท่านเท้าคำพง พาลงเขตทาง บนถิ่นบัวงามบนแผ่นดินดำคำคูณลำโค้งชีมูลคอยค้ำจุนทั่วแดน เสียงพินเสียงแคนคำใจบ่ให้เสื่อมสูญคือฮีตสิบสองฮีตของแห่งบุญ คนลูกแม่มูลมีต้นทุนชื่อคุณความดี อุบล ราชธานีศรีวนาลัย อยู่กับใจอยู่กับเราทุกคนทุกที่ อุบลราชธานีศรีวนาลัย อยู่ด้วยใจอยู่ด้วยแห่งฮักแพงน้องพี่ ลูกอุบลเลือดอุบลคนเมืองปราชญ์เมืองราชธานี เกียรติศักดิ์ศรีจะรักษาไว้ด้วยหัวใจ แผ่นดินกว้างใหญ่ห่อหัวใจกล้าแกร่ง มีพ่ออินแปงเบิ่งแงงทุกก้าวไป บุญเข้าพรรษา ต้นเทียนงามลายเดินหาดวัดใต้เที่ยวหาดผู้เดือยามแลงเบิ่งหอยสร้างแปงเบิ่งผาแต้มแป้งใจ สื่อความหมายว่าแผ่นดินเคยหุ่งแหงบอกลูกอุบล ทุกคนเบิ่งแยง ช่วยกันสร้างแปลงแผ่นดินบุญด้วยคุณความดี เราลูกอุบล สิซอยเบิ่งแยง ช่วยกันสร้างแปลงแผ่นดินบุญด้วยคุณความดี